โอ้
Salad.
สลัด
Salad.
นี่แซ่บแซ่บแซ่บโอ้
Pepper.
เผ็ด เออเผ็ดกินเลย ลูกชิ้นปลาภูเก็ต เนื้อนุ่มๆ มันไม่มีก้าง
It's okay.
No bone inside. Some brand when I chewing many bone.
Got bone though.
ติด bone
No shop.
แข็ง ไปกินอยู่บนห้าง ไปกินอยู่ทั้งห้าง ลูกชิ้นปลากินบางร้านก็แบบว่ามันไม่ก้างเลยค่ะ อันนี้แต่มันบ่มีก้างข้างในพริกไทย หอมแดง
Chop onion.
หืม
กิน onion อร่อย Thai.
กินพริกไทยอร่อยไปเปิด
That one.
อ่ะโอ้
What do you call this small green one? Yeah.
หมักแข้ง
Baking.
ใช่หมักแข้ง
Sorry.
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดพวกแกงพวกลักษณะแบบนี้ ถ้าใส่เฮ็ดเป็นฟืนมันจะแซ่บค่ะ มันจะอร่อย พวกน้ำยาขนมจงขนมจีน แบบเราคนอีสานเนี่ยเนาะบางทีใส่แก๊สใส่ไฟฟ้ามันก็บ่ถืกปากมันบ่แซ่บรสชาติมันบ่หอม ใส่ไม้กับใส่ฟืน <laughs> เอาใส่ไม้กับใส่ไฟ ถั่วพลูโอ้ยโอ้ยใบชะพลูหากำโอ้ ได้น้อยเดียว มีแต่เนื้อเผ็ด
We eating, what we eating? We eating fish balls in curry.
Fish ball เม็ด
Fish ball,
Curry red curry.
Red curry,
Yeah.
And some noodles.
Some small eggplant like this, but I the mostly put the more eggplant and ใบชะพลู พี่ท็อปใบชะพลูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรมาดูหน่อย
Which one?
ใบชะพลูภาษาอังกฤษ ใบชะพลู <laughs> เดี๋ยวแฟนคลับก็ตอบให้ดอก แฟนคลับก็จะตอบให้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แฟนคลับน่ารักแฟนคลับก็จะบอกใบชะพลูภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร ไม่ใช่นี่นี่ปื๊ด